สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับประเทศแรกที่เรามาวันนี้คือเป็นประเทศ ดี วาย เอส นะครับ เป็นประเทศ อ่า สคริปต์ต้นแบบของน้องๆหลายคน มีน้องมาคอมเมนต์ให้มานะครับ ก็มานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือทำไมถึงพูดว่าเป็นสคริปต์ต้นแบบของหลายๆคน คือมันจะมีคลิปที่เด็กๆหลายคนเอามาเปิดเล่นนะครับ จะมันจะเขียนว่า ดี วาย เอส ตัวเก่า ผมก็เลยมองว่าถ้าผมจะมา เอ็ม ที เอ ก็ควรจะมา ดี วาย เอส เป็นประเทศแรก แล้วก็ประเทศต่อไปก็อาจจะเป็นมหาชน แต่ผมไม่รู้มหาชนจะมี whitelist ไหมนะครับ ถ้าว่ามหาชนมี whitelist ผมก็อาจจะไม่ได้ไปนะครับ แต่ที่ผมได้บอกนะครับ มีหลายคนบอก เฮ้ย ผบ.บ้านเปิด เอ็ม ที เอ เซิร์ฟ roleplay หน่อย ผมบอกเลยว่าถ้าจะให้ผมเปิดผมแนะนำให้คุณมาเล่น ดี วาย เอส หรือว่ามหาชนดีกว่า เพราะว่าสคริปต์เขาไปไกลมากแล้วนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาทุกคนจะเจอจุดนี้ มันก็จะมีระบบแต่งตัวนะครับ คุณจะใช้ skin แบบแซนก็ได้ คุณจะใช้ skin แบบ ไฟ เอ็ม ก็ได้ คุณสามารถเปลี่ยนทรงผมได้หมดนะครับ เปิดกระเป๋าตัวไหนเอ่ย น่าจะเป็นตัว J นะครับ เพราะว่าสคริปต์ที่ทุกคนเอามาแงะกันนะครับ ที่เด็กๆเอามาแงะกันก็ตัว J อ่าชัดเจนฮะ ก็เป็นการ จะได้ไอ้นี่แฟชั่นนะครับบนหัวผู้เล่นใหม่ แต่ผมไม่รู้ว่ากฎมันคืออะไรนะครับ ถ้าอันนี้ก็ถ้าให้ผมคิดก็อาจจะเป็นแบบมีผู้เล่นใหม่อยู่บนหัวก็จะไม่โดนคนกระทืบอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ มาที่วงก็อาจจะได้มอไซค์อาจจริงๆด้วยนะครับ มาที่วงก็จะได้มอไซค์นะครับ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงกว่าๆคนออนไลน์สามสิบห้าคน ผมถือว่า top มากๆเลยนะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด ในการดู map ขึ้นบนยานพาหนะแล้วก็กด mark จุดต่างๆนั่นแหละ แต่ระบบงานผมคงจะไม่ได้ไปดูนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเล่นนะครับ สคริปต์ต้นฉบับนะครับ ก็ให้มาเล่นที่ ดี วาย เอส นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าคนที่เอาของ ดี วาย เอส ไปแงะมันไม่ดีนะครับ ทุกคนเอาไปแงะ บางคนเอาไปพัฒนามันก็ดีดีขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ก็ถ้าคุณเลือกไม่รู้ว่าจะเล่นที่ไหน คุณเลือกที่จะอุดหนุนก็อยากให้อุดหนุนต้นฉบับอย่าง ดี วาย เอส อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ผมบอกแค่บอกครับ เหมือนเราเล่นของแท้นั่นแหละนะครับ ทุกคนมาเล่นกันเยอะแล้วกันนะครับ กับมหาชน เดี๋ยวมหาชนถ้าติด whitelist ผมก็คงไม่ได้ไปหานะครับ ยูเกนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย